เดี๋ยวมาดูต่อกันในหัวข้อของการแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนคือแบ่งครึ่งส่วนเส้นตรงที่กำหนดมาให้ แล้วก็แบ่งเป็น4ส่วนนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนก็แบ่งครึ่งแล้วก็แบ่ง4ส่วนเนาะมาดูกันทั้ง2แบบว่าทำยังไงเราใช้แค่วงเวียนในการสร้างในการแบ่งครั้งนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นนะเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวคลิปยาวไปจะเบื่อ เริ่มต้นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์โดยก็คือมีวงเวียนไม้ทัดแล้วก็ดินสอจากนั้นเราทำการลากเส้นขึ้นมาเนาะอันนี้แล้วแต่บางทีโจทย์อาจจะมีรูปมาให้แล้วเนาะแต่ตรงนี้สมมุติยังไม่มีรูปมาให้เราก็ทำการลากเส้นของเราเองได้เลยนะครับ นี่ลากเส้นขึ้นมามองเห็นใช่ไหมเอ่ย ซูมให้ดูได้นะ นี่ลากเส้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็ทำไงต่อใช้วงเวียนต่อเลยนะครับเนาะโดยทำการกางวงเวียนออกนะครับเนาะกางวงเวียนออกให้เกินครึ่งหนึ่งของเส้นที่เราลากขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ให้กะเอาเกินครึ่งแล้วก็เราทำการหมุนวงเวียนตามนี้เลย โอเคไหมแล้วก็ใช้จุดหมุนจุดนี้เป็นจุดหมุนอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เราใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนใช่ไหมดูตามเมาส์เนาะใช้ตรงนี้เป็นจุดหมุนย้อนกลับมาดูนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ทันไหมเอ่ยเผื่อใครไม่ทันเนาะเราใช้จุดตรงนี้เป็นจุดหมุนใช่ไหมเราก็ปักเข็มลงไปปักเข็มเสร็จปุ๊บเราก็ทำการหมุนวงเวียนนะครับเนาะโดยการ กดลงไปให้เป็นรอยดินสอนะครับ ประมาณแถวๆนี้กับแถวๆนี้ก็คือประมาณกึ่งกลางนะครับใครจะลากเป็นครึ่งวงกลมขึ้นมาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะไม่ผิดเนาะทีนี้ทำเช่นเดียวกันกับตรงนี้นะครับ ใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนต่อนะครับทำการ สร้าง ส่วนโค้งขึ้นมาอย่างนี้ให้มันตัดกันนะครับ ถ้ายังไม่ตัดก็หมุนซ้ำได้นะครับ นี่ไม่ตัดก็หมุนซ้ำแบบนี้เลย ได้ออกมาเป็น จุดตัด2จุดเราทำการลากเส้นเชื่อมระหว่าง2จุดตรงนี้นะครับเราก็ลากเส้นเชื่อมไปเลยลาก ชึบ นี่ก็คือเราลากแค่สั้นๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะลากยาวลงมาอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ยาวลงมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เราจะลากแค่เส้นสั้นๆอย่างนี้ก็พอก็คือแบ่งครึ่งเสร็จแล้วนี่คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงเป็น2ส่วนเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราทำเป็น4ส่วนเลยดีกว่านะครับ ในคลิปนี้เลยเนาะเพราะว่า มันสั้นๆเองนะครับเนาะเอาทำเป็น4ส่วนเลยแล้วกันนะครับ เราก็ทำการนี่เหมือนเดิมเลยใช้จุดหมุนนะครับเนาะเลื่อนกลับไปนิดนึง ใช้จุดหมุนเหมือนเดิมนะครับเนาะจุดเดิมเลยนี่ตรงนี้เป็นจุดหมุนก็ปักเข็มลงไปนะครับเนาะแล้วก็กางวงเวียนให้มันเกินครึ่งนะครับ ให้มันเกินครึ่งของเส้นไหนของเส้นที่ต้องการแบ่งก็คือเป็นเส้นใหม่ตรงนี้ละ นี่เส้นตรงนี้ใช่ไหมนี่ ตามเมาส์วงตรงนี้เลย นี่แค่ครึ่งนี้นะครับ ก็คือเราแบ่งครึ่งของครึ่งต่อนั่นเองง่ายๆ แบ่งครึ่งของครึ่งนะครับเนาะใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนต่อแล้วเราก็ทำการกางเวียนเกินครึ่ง แล้วก็สร้างส่วนโค้งข้างบน สร้างส่วนโค้งข้างล่างนะครับเนาะ ปุ๊บแล้วก็สร้างจุดตัดนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะใช้จุดหมุน2จุดสังเกตไหมนะครับเนาะเดี๋ยวขอพอวิดีโอนิดนึงนี่เราใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนก่อน นะแล้วเราก็ใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนต่อถูกไหมจุดนี้กับจุดนี้โดยกางเวียนเกินครึ่งแล้วก็สร้างส่วนโค้งให้เป็นส่วนโค้งที่ตัดกันตามนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้ต่ออีกครั้งหนึ่งเปิดให้ไม่ทันเนาะใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนต่อกลางเกินครึ่งสร้างส่วนโค้งขึ้นบนล่างนะครับ นี่แล้วก็ใช้จุดนี้เป็นจุดหมุนต่อ สร้างส่วนโค้งบนล่างปุ๊บปุ๊บเกิดเป็นจุดตัดนะครับ แล้วก็ลากเชื่อมจุดนะครับ ลากเชื่อมจุดได้เลยนะครับเนาะลากแค่ส่วนบนเส้นก็ได้นะสั้นๆนี่ลากเชื่อมจุดตัดปุ๊บก็จะได้เป็นการแบ่งเส้นออกมาเป็น 4 ส่วนแล้วนะครับ ตามรูปตรงนี้เลยมองเห็นนะครับเนาะชัดเจนเนาะคลิปนี้โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยมาลองวัดดูไหมลองใช้ประมาณตอนแรกเส้นเราอ่าน 12 เซนใช่ไหมแสดงว่าแต่ละส่วนก็ต้องยาว 3 เซนติเมตรโดยประมาณเนาะ3 4 12 ใช่ไหมเมื่อกี้ยาว 12 มองเห็นทันไหมเอ่ยคลิปไปเร็วนิดนึงโอเคนี่ 12 เซนติเมตรนะครับเนาะนี่มันก็ยาวอันละ 3 อันละ 3 หมดเลยเห็นไหมอันละ 3 อันละ 3 นี่โอเคดีมากเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะแค่นี้ก็จะได้รูปที่สมบูรณ์เรียบร้อยออกมาแล้วนะครับ แบ่งเป็น 4 ส่วน เริ่มต้นเมื่อกี้ 2 ส่วนเนาะ2 ส่วนปุ๊บแล้วก็ 4 ส่วนวิธีการเหมือนกันนะใครไม่ทันย้อนวนกลับคลิปดูอีกรอบนะครับเนาะน่าจะเข้าใจโอเค สั้นๆ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวไปดูการสร้างพวกมุมพวกอย่างอื่นรูปสามเหลี่ยมต่อบ้างดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน